สวัสดีค่ะ พบกับหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง ใครกินพายแอปเปิลของฉันไปนะคะ ก็เล่มนี้อมรินทร์บุ๊กนะคะ 255 บาท ปกแข็งเล่มใหญ่อีกแล้วนะ เรื่องลีแจมิน ภาพโดยคิมฮยอนนะคะ ก็อันนี้ก็คือพี่หนูแล้วก็น้องเม่น เอ๊ะ อะไรหายไปนะ มาดูกันไหมค่ะ เรื่อง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ภาพเขาวาดแบบ ดูแบบไม่กลัวเปลืองกระดาษเลยเนาะ ใครกินพายแอปเปิลของฉันไปค่ะ นี่นะ ก็เจ้าหนูกับน้องเม่นเขาก็ไปได้แอปเปิลมาลูกเบ้อเริ่มเลยเห็นไหม เขาก็จะมาทำพายแอปเปิลกันนะคะ โอ้ทำออกมาได้อันเบ้อเริ่มเลยเห็นไหมเอามาตั้งวางไว้ก่อน โอ้อยากกินน้ำแอปเปิลไปทำดีกว่า ปรากฏว่า พอกลับมาแล้วมันก็หายไปนะคะ เอ้ยทำไมมันหายไป ใช่ไหมเขาก็มาจับไอ้เจ้าตัวนี้นะ แต่ว่าจับได้แต่หางเนาะ ดึงซะจนหางมันหลุดออกมา <laughs> หางมันหลุดออกมาเป็นหางเขียวๆยาวๆค่ะ นะเขาก็อ้าวแล้วทำไงดีก็ต้องไปตามหา ก็ไปถามเจ้าตุ่นปากเป็ด ว่านี่ใช่หางเธอหรือเปล่า ตุ่นปากเป็ดมันก็หางแบนๆมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมไปเจออะไรจิงโจ้ จิงโจ้ก็ใช้หางดันพื้นก็ไม่ใช่อีกแล้วนะ แล้วไปเจอตัวอะไรอีกนะ ก็ เจอนกยูงก็ไม่ใช่หางของนกยูงอีกแล้วนะ เอ๊ะยังมีตัวอะไรตั้งหลายอย่างเลยนะ ก็สรุปว่าสุดท้ายนะ เขาก็เสียใจมากเลย แล้วก็ เลยคิดว่าแบบไม่ได้กินพายแอปเปิลเนาะ ปรากฏได้กลิ่นอะไรหอมๆ ก็ไปเจอว่า อ้าว เอ๊ะ นี่มันหางอะไรนะ เหมือนเลยนะ เหมือนไหม เขาถามว่า เอ๊ะ เหมือนกันหรือเปล่านะ เขาก็ไปดึงอีกรอบหนึ่งนะ ได้มาอีกตอนหนึ่งนะ ก็สุดท้ายวิ่งตามนะ ก็ที่แท้ก็เป็นเจ้าตุ๊กแกนี่เองนะ ก็ตุ๊กแกก็เลยโดนจับ แล้วก็โดนสั่งสอนร้องไห้เลยน้ำตาไหลเนาะ ก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะกินต้องขอก่อนนะ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ทำพายแอปเปิลใหม่นะ แล้วก็เชิญสัตว์ทุกตัว แล้วก็เจ้าตุ๊กแกมากินด้วย น่ารักมากเลยเนาะ น่ารักที่แบบจบแบบมีการสอนจะกินต้องขอก่อนนะค่ะ แหมไม่งั้นเขาก็เสียใจนะ ก็คือ ก็น่ารักดีนะ มีสัตว์หลายๆอย่าง ถ้าใครเคยอ่านเรื่องหางไหนกันนะ ที่หมอโอเคยรีวิวก่อนหน้านี้ ก็จะพูดเนี่ยเรื่องหางสัตว์ต่างๆไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวอ่านประวัติของผู้เขียนนิดนึงนะคะ ประวัติผู้เขียนลีแจมินเกิดที่กรุงโซล เรียนเกี่ยวกับกราฟิกดีไซน์และเป็นผู้ออกแบบหนังสือเด็ก ใช้เวลาทำหนังสือค่อนข้างนานกว่าจะได้แต่ละเล่ม ปัจจุบันเลี้ยงดูเจ้าหญิงผู้น่ารักสองคนและเจ้าชาย ควบคู่ไปกับเขียนเรื่องราวที่สวยงามเพื่อเป็นเพื่อนที่แสนดีของเด็กๆ อยู่ที่เมืองพาจู ประวัติผู้วาดภาพประกอบคิมฮยอน วาดภาพด้วยความหวังว่าเด็กๆจะสยายปีกแห่งจินตนาการได้อย่างเต็มที่ผ่านหนังสือ อ่านแล้วอึ้งไปเลย ใช้คำพูดน่ารักจังค่ะ ก็ไม่มีไอ้พวกอะไรให้อ่านเยอะๆนะ ก็มีแค่นี้เลยหมอว่ามันดีมากนะ น่ารักดี เป็นหนังสือแต่ว่าก็อ่านวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมานะคะ โอเคค่ะ ก็ราคาสูงนะ ถ้าหากว่ามีแบบราคาที่มันลดลงแบบปกไม่ต้องแข็ง ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ โอเค อยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ